สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมรถเกี่ยวถั่วเขียว เป็นค่ายของซิริ ใช่ไหมครับ ต้อง ขออนุญาตทีมงานด้วยนะครับ เจ้าของขับเองเลยครับ โอ้ใช้ ปั๊มแฝดครับ โอ้ต้นไม่สูงมากครับ ก็น่าจะเอาเท่าที่ได้ครับ เนี่ยครับ ช่วงล่างโรลเลอร์11 ลูกครับ ใช้ปั๊มแฝดครับ เครื่องยนต์อยู่ด้านข้างเลยนะ ก็ ต้นไม่สูงครับ ก็อาจจะมีเกี่ยวดินขึ้นไปด้วย แต่จะมีตะแกรงร่อน ถังอุ้มของเขาเป็นเอกลักษณ์เลยครับโอ้โห ไปแบบนิ่มๆครับ คิดไร่ละ450นะครับ ถือว่าโอเคนะ แต่ว่าดินแห้งนะ ดินแบบ กวนไว้แบบนิ่มครับเนี่ย น่าจะปั่นโรตารี่ไว้ไม่แน่นครับ ดินไม่แน่น เรามา รีวิวการเกี่ยวถั่วเขียวครับ ส่วนสเปครถเนี่ยเดี๋ยว ต้องหาข้อมูลอีกทีนะ พอดีคนขับเขาทำงานอยู่ครับ โอ้ ฝักเล็กๆนี่ตีปั่นออก ได้นี่ถือว่าเก่งแล้วนะ คนต่อรถนี่ถือว่าเก่งมากครับ ฝักถั่วเขียวนี่เล็กๆเอง ให้ดูต้นครับ นี่ครับ นี่คือเมล็ดถั่วเขียว โอ้ เจอหนาๆนี่ก็ไปดีเหมือนกันครับ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังครับ ใช้กระบอกยกปาก2ตัวครับ ตัวนี้ก็ น่าจะเกี่ยวข้าวได้ด้วยนะ ไป มาดูกันหน่อย โอ้ล่อนดีเหมือนกันนะ อ่ะ ไม่รู้ว่ารับซื้อกันยังไงเนาะเลยไม่ได้สอบถามครับ อ๋อไปดี รถค่ายนี้เขาน่าจะทำมาแบบ เกี่ยวถั่วเขียวกับข้าวโดยเฉพาะนะครับ ผมว่าเน้นๆก็น่าจะเป็นถั่วเขียวครับ โหสุดจริงครับ ไปแล้วครับ ก็ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ ก็เป็นสายรีวิว การทำงานของรถนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานนะครับที่ให้ถ่ายทำนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ